และขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาจกเสียงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่หกซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย ได้แก่บัตรหมายเลขหก พนักงานออกเลขรางวัลแม่นจะได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มตามหมายเลขบัตรที่ตนเองจกเสียงได้ ขณะนี้พนักงานออกเลขรางวัลก็ได้ประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการบรรจุหน่วยบานเข้าใส่หน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้มให้ครบหน่วยตุ้มละสิบหน่วยบานซึ่งจะเริ่มบรรจุแต่หมายเลขหนึ่งไปหาหมายเลขศูนย์ หน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง หน่วยที่สองหมายเลขสอง หน่วยที่สามหมายเลขสาม หน่วยที่สี่หมายเลขสี่ หน่วยที่ห้าหมายเลขห้า หน่วยที่หกหมายเลขหก หน่วยที่เจ็ดหมายเลขเจ็ด หน่วยที่แปดหมายเลขแปด หน่วยที่เก้าหมายเลขเก้า และหน่วยที่สิบหมายเลขศูนย์ การบรรจุหน่วยบานเข้าใส่หน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้มก็ได้ครบหน่วยตุ้มละสิบหน่วยบานเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนหน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้มไปพร้อมๆกันเป็นครั้งที่หนึ่ง
ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลได้ให้เกียรติขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มนำพนักงานออกเลขรางวัลมีคือดังนี้ หนึ่ง ขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากห้องว่าการสำนักงานนายกรัฐมนตรี สอง คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบ สาม คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงการเงิน สี่ คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติ ห้า คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงยุติธรรม และหก คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ ขอเรียนเชิญ คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลทั้งหกภาคส่วน จะได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มนำพนักงานออกเลขรางวัล เพื่อร่วมกิจกรรมกดเสียงให้ในบานตกลงมาสู่บนห้องหับทางด้านนอก หน่วยตุ้มละหนึ่งหน่วยบาน คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลก็ได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มนำพนักงานออกเลขรางวัลเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนหน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้มไปพร้อมๆกันอีกเป็นครั้งที่สอง จุดประสงค์ในการนำให้ทีมข่าวได้ออกมาเพื่อเป็นการผ่อนคลายอารมณ์ของผู้ที่มักใช้สิ่งสื่อรางวัล สร้างเรื่องของงานทำโดยได้ให้เป็นการหวยเก็บเอามาใช้ส่วนหนึ่งเพื่อสู่ระบบการเงินและธนาคาร เป็นการสร้างรายรับของงบประมาณของรัฐ รวมถึงติดตามเพิ่มผลประโยชน์ให้แก่สังคม และอีกด้านหนึ่งก็เพื่อปฏิบัติตามที่ต่างๆที่บ่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลได้กดเสียงให้ในบานตกลงมาสู่บนห้องหับทางด้านนอก หน่วยตุ้มและหนึ่งในบานขอเรียนเชิญ ຂໍຂອບໃຈນຳຄະນະກຳມະການ ຕໍ່ໄປຂໍໃຫ້ພະນັກງານຖືຂັນຂຶ້นໄປຮັບເອົາໜ່ວຍບານທີ່ຢູ່ບ່ອນຮອງຮັບທາງດ້ານນອກ
ขอบคุณค่ะ
ເພື່ອນຳໄປບັນຈຸລວມກັນໃສ່ອຸປະກອນວົງກົມ ໜ່ວຍທີໜຶ່ງ ໜ່ວຍທີສອງ ໜ່ວຍທີສາມ.